ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสจะมาอัปเดตเพลงที่ถูกขอมากที่สุดในกรุงเทพมหานครครับสำหรับเพลงที่ถูกขอมากที่สุดนะครับทุกคนใน เอฟ เอ็ม คนลูกทุ่งหนึ่งร้อยสามนะครับนั่นก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับปรบมือด้วยนะครับเรียกได้ว่าเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยตอนนี้ก็คือดังทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วนะครับตอนนี้นะครับคนลูกทุ่งเนี่ยได้จัดอันดับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นเพลงที่ถูกขอมากที่สุดแล้วก็เป็นเพลงที่เปิดออกอากาศมากที่สุดครับทุกคนขอแสดงความดีใจแล้วก็ขอแสดงความปลื้มใจนะครับกับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับในทุกๆช่วงเวลาครับทุกคนที่ดีเจเนี่ยได้มีการจัดรายการใช่ไหมครับรวมกระทั่งช่วงของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะในทุกๆวันพฤหัสสามทุ่มตรงนะครับพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาขอเพลงตัวนั้นแหละครับที่เขาวัดสถิติครับแล้วก็เป็นการที่มีคนเนี่ยโทรมาขอนะครับในคลื่นของเขามากที่สุดครับทุกคนเขาก็จัดเรียงออกมาแล้วตอนนี้ก็มีเป็นเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับแล้วก็เป็นมีอ่าแล้วก็มีเป็นเพลงนะครับของพี่ลำไยไหทองคำจากค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดนั่นเองครับทุกคนอีกหนึ่งเพลงครับที่ตีตื้นขึ้นมาเลยนั่นก็คือเพลงยืนหนึ่งแม่นขาวยืนเมาแม่นอ้ายเพิ่งออกเพิ่งปล่อยออกมาในไม่กี่วันนะครับตอนนี้มี เอฟ ซี แฟนคลับในกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดที่เขาโหลดแอปพลิเคชันคนลูกทุ่งเนี่ยโทรมาขอกันเยอะมากๆนะครับทำให้เพลงของทางด้านบอสโจนะครับกระเตื้องขึ้นมาครับแล้วก็มีการถูกขอมากที่สุดอีกหนึ่งเพลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยยังไม่ได้ติดชาร์ตในเรดิโอของเขานะครับทุกคนก็เข้าไปช่วยกันขอกันวันนี้อุ้มอิ่มจัดรายการในช่วงสามทุ่มตรงถึงห้าทุ่มนะครับก็เข้าไปขอกันได้ในคนลูกทุ่งไลฟ์หรือว่าจะโทรไปขอหรือจะส่ง เอส เอ็ม เอส หรือจะขอในด้อมคนลูกทุ่งได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าแบบนี้ครับทุกคนในเรื่องของ การขึ้นชาร์ตนะครับของเรดิโอคนลูกทุ่งเนี่ยต้องบอกได้ว่าของเขาก็คือเนาะคนลูกทุ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีหลายค่ายเพลงมากๆที่เขาเนี่ย โหเป็นคนลูกทุ่งยกตัวอย่างเลยแกรมมี่นะครับมีศิลปินดังๆแม่เหล็กมากมายครับที่ปล่อยเพลงออกมาครับทั้งนี้ทั้งนั้นเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็เป็นสายของหมอลำเป็นเพลงหมอลำเลยเป็นกลอนลำครับทุกคนที่ ดูสิครับว่าจะขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของคนลูกทุ่งได้ไหมแต่ซึ่งต้องบอกว่าแม้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นชาร์ตหมายถึงว่าหลายๆเพจหลายๆเรดิโอนะครับหลายๆคลื่นวิทยุนะครับแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยกระโดดไปแล้วกับการ ขึ้นอันดับนะครับของโลกนั่นเองครับทุกคนน้องได้อันดับที่สิบเจ็ดเนาะเป็นวิดีโอยอดนิยมสูงสุดอันดับโลกทำให้จากที่กลายเป็นว่าทาง ทาง เอฟ เอ็ม ต่างๆที่เขาจัดอันดับเพลงเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามาทำข่าวของเพลงของน้องเนี่ยติดอันดับโลกไปซะงั้นนะครับเหมือนกับเป็นการก้าวกระโดดขึ้นไปเลยครับทุกคนสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้บอสโจเนี่ยก็ประกาศด้วยความภาคภูมิใจนะก่อนเปิดตัวลูกสาวของตัวเองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี้เพลงติดชาร์ตอันดับโลกนะครับแต่ก่อนนี้จะเป็นเพลงติดชาร์ตอันดับหนึ่งหนึ่งในมาแรงใช่ไหมครับทุกวันนี้บอสโจพ่อโจเนี่ยประกาศเองเลยนะก่อนจะเปิดตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเวลาแสดงนะครับก็จะประกาศตัวบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับเพลงติดอันดับโลกนี่สุดยอดมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีเนาะกับ การประสบความสำเร็จของค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่าวันนี้นะอุ้มอิ่มจัดรายการนะครับม่วนซื่นขึ้นร้อยสามฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้าไปเชียร์เข้าไปชมด้วยถึงไม่ว่างหรือว่ากำลังจะนอนแล้วก็เข้าไปแวะเวียนไปขอเพลงได้ก็ยังดีเหมือนกับว่าสะสมแต้มไปนะทุกคนให้เพลงของน้องเนี่ยขึ้นชาร์ตมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับซึ่งต้องบอกว่ายากมากๆแล้วก็ตอนนี้ คือเขาเนี่ยจะจัดอันดับเป็นรายเดือนเนาะแล้วก็รายสัปดาห์แบบว่าเพลงเนี่ยจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไต่อันดับไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นทางพี่ปามี่นะครับก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่เป็นบทเพลงที่มีคนขอมากที่สุดณที่นี้คือเขาก็รวมสถิติในการที่ทุกคนเนี่ยพิมพ์ไปขอเหมือนทุกคนไปขออุ้มอิ่มใช่ไหมครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็จะมีอะไรอีกอะ ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายนะครับเรดิโอเนี่ยคลื่นเขาเนี่ยก็จะนับครับว่านี่แหละคือการถูกขอมานะครับก็จะมีสถิติมาว่าเพลงนี้ถูกขอมากที่สุดอย่างเพลงพี่ปามี่ใช่ไหมครับคนกรุงเทพเขาก็จะชอบฟังเพลงแนวนี้มากใช่ไหมครับเขาก็จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส มาขอนะครับหรือโทรมาขอหรือขอมาทางช่วงดีเจต่างๆที่เขาได้มีการ การจัดรายการครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะให้น้องเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งของคนลูกทุ่งนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่กรลำต่างๆครับทุกคนที่แบบว่า ขึ้นอันดับหนึ่ง ถือว่ายากมากกับคนลูกทุ่งเนี่ยนะครับทุกคนเดี๋ยวมิมจะไปไปเคลียร์กับผู้บริหารคนลูกทุ่งก่อนนะครับทุกคนนะ <laughs> นะเอาเป็นว่าทุกคนนะครับขอบคุณมากๆทุกการติดตามนะครับเวลามิมไปจัดรายการทุกคนก็ให้การตอบรับดีมากๆเข้าไปเชียร์เข้าไปชมเข้าไปขอเพลงกันเยอะมากๆสำหรับวันนี้เนาะวันพฤหัสเรามีนัดกันสามทุ่มนะครับก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยกันแล้วกันนะไปชมไปเชียร์อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยในคนลูกทุ่งไลฟ์เดี๋ยวอุ้มอิ่มเนี่ยจะแชร์ลงเพจของตัวเองอยู่นะครับใครที่แวะเวียนมาก็สามารถเข้าไปขอเพลงกันได้ก็อยากให้น้องขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนซึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยที่ขึ้นอันดับหนึ่งมารู้สึกว่าจะมีเป็นเพลง อของคุณนัทสุรศักดิ์นะครับธรรมดาแต่ว่าพิเศษซึ่งเป็นน้องอุ๋งอิงเนี่ยเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี นะแล้วก็ฮักสาวคาวแม่รู้สึกว่าจะไม่ขึ้นชาร์ต ฮักสาวเขาแม่รู้สึกว่าจะเป็นอันดับสองหรืออันดับสามนี่แหละแต่ไม่ได้ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเท่าที่ผ่านมานะเพราะว่าเพลงของบอสโจก็รู้สึกจะมาแรงเหมือนกันในช่วงนั้นคือคนเนี่ยโทรไปขอกันเยอะมากๆด้อมสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเยอะอยู่แล้วต้องบอกว่าทุกคนรู้ๆกันอยู่เนาะแล้วก็เอิ้นฮักนางเอกน้อยอุ้มอิ้มว่าไม่รอดไม่รอดที่จะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่นะครับความร่วมมือร่วมใจของทุกคนเองซึ่งตอนนี้เขาก็ได้เผยออกมาแล้วเนาะเป็นเป็นเพลงที่ถูกขอมาเยอะที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีหลายค่ายที่ถูกขอเหมือนกันอย่างพี่ต่ายอรไทยนะครับเพลงใหม่ของเขาที่ปล่อยมาทางค่ายแกรมมี่ นะครับแล้วก็จะมีของคุณ ลำไยไหทองคำนะครับซึ่งปล่อยมาจากทางค่ายรำไหทองคำเรคคอร์ดเนาะทุกคนซึ่งต้องบอกว่า ในช่วงนี้นะครับค่ายเพลงแต่ละค่ายเนี่ยคือปล่อยออกมากันเยอะมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็เอิ้นฮักนางเอกน้อยตอนนี้ก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะครับในในชาร์ตของ YouTube Thailand นะครับซึ่งน้องก็แฮชแท็กอันดับสองเพลงเพลงเพลงแฮชแท็กอันดับหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือเพลงของเกาหลีเนาะของค่ายเกาหลีค่าย วาย จี ใช่ไหมทุกคนซึ่งเป็นเป็นเพลงที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมจากประเทศเกาหลีแล้วก็ฝั่งไทยนะครับยังครองอันดับหนึ่งอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพลงเขาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเนาะเกิดกระแสดราม่าด้วยเกิดกระแสดีด้วยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้าไปดูกันเยอะนะครับ แล้วก็เอิ้นฮักนางเอกน้อยถือว่าไม่มีดราม่าเลยเพราะว่ามีแต่คำชมอย่างเดียวเนาะทุกคนในเสียงร้องต่างๆของอุ๋งอิ๋งนะครับในทำนองเพลงต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ปักกระแสดีครับทุกคนถ้ามีดราม่าคนจะเข้าไปดูเยอะแต่อันนี้ไม่มีดราม่าไงคนชมเยอะนะครับนะก็ตอนนี้ก็คือสู้เกาหลียังไม่ได้นะครับแล้วก็คนไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าไปดูกันเยอะเลยทีเดียวสำหรับเพลงใหม่ของค่าย อ่า Y วาย จี นะครับ นะพูดถูกไหมเดี๋ยวทัวร์มาลง <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับวันนี้เรามีนัดสามทุ่มตรงแล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้อิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ